สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม เจอกันท่ามกลางสายฝนด้วยครับมื้อนี้
วันนี้มาแกงเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง
แกงเห็ดระโงกน้ำท่วมด้วยครับพี่น้อง อืมเห็ดระโงกนะครับ
หามาบางหมู่บ้าน กำลังใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะยามเช้าก็ออกมาแกงค่ะ แต่สีเขาจะออกคล้ำๆจักหน่อยเพราะว่า
ระโงกขาวครับผม เป็นเห็ด
เขาแช่เย็นค่ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะพี่น้องฝนตกปรอยๆด้วยครับมื้อนี้พายุเข้าเนาะ
อันนี้แบบแกงแบบง่ายๆค่ะมื้อนี้เราจะมาแกงแบบง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องใส่ใส่
อืมเครื่องปรุง
ใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ
เปลี่ยนจากผักติ้วเป็นใบมะขามอ่อนเนาะ
เพราะว่า ผักติ๋วบ่ได้เก็บมาแหมพี่น้อง <laughs> บ่ได้เก็บมาจากป่าก็ผักอีตู่ลาวเราแค่นี้
<laughs>
แล้วก็หอมกระเทียมค่ะแล้วก็ พริกพริกแห้งค่ะพี่น้องน้ำปลาแดกส่ำนี้แหละค่ะเครื่องปรุงเรา บ่หลายปานใดเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ
อืมทางนี้ก็มีเมนูด้วยพี่น้องป่นปลาทูครับผม กับผัก ถั่วฝักยาวแตงแล้วก็
ลวกแค
ดอกแคเนาะดอกแคลวกครับผม
แคกับยอดแคค่ะลวก
โอ้ตาแซ่บนะพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้เด้อครับผม
มื้อเช้าก็มีสองอย่างค่ะมื้อนี้ เอามาเบิ่ง
เอาพี่น้อง
พริกแกงค่ะ
แกงเห็ด
นี่พายุเข้า กลางคืนก็ตกอยู่แต่ตก คราวเดียว ใส่ลงไปเลยจ้ะ บักพริกซาวจิ๋มก็บ่ได้ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้องตำพอหยาบๆค่ะพี่น้อง
ดอกบานก็ล้วนใส่ตู้เย็นไว้เด้อครับดอกบานใส่ช่องฟรีซไว้ เอาดอกจูมกับขาเขามาแกง
ที่แช่เย็นเขาสิออกคล้ำๆจักหน่อยพี่น้อง
ฝนก็เริ่มหนาเม็ดแล้วเด้อบัดนี้เนาะ น้ำสิท่วมก็ท่วมบัดนี้แหละพี่น้องว่าซี่
ใบมะขามอ่อนจ้ะ น้ำปลาแดกเด้อค่ะพี่น้องน้ำปลาร้าเรา ใส่ไปเลย หอมแบบพี่น้อง หอมเห็ดระโงก <laughs> ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ
เฮ็ดน้ำท่วมก็ยังแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนย้านเค็มน้ำปลาแดก ตูลาวเราค่ะพี่น้อง
สุกแล้วเด้อครับบัดนี้
ใบแมงลักนี่ สุกแล้ว
เสียงหมาน้อยเห่า <laughs> แฮ่งๆๆ
หมาออกลูกพี่น้อง
เออตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
แกงแบบง่ายๆค่ะ
หอมเห็ดระโงกเนาะ
บ่มีเครื่องปรุงหยังหลายดอกพี่น้องจ้ะ อีสานบ้านเรา
เรียบร้อย อยากบ่น้อพี่น้องเอ้ย
สิจูมมีแต่ไข่เลย พี่น้อง แล้วล่ะค่ะแกงเห็ดของเราพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะเฮ็ดบ่ยากค่ะ อาหารอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องแกงเห็ดระโงก
ฝนก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดเด้อครับ
จ้ะ
สิเป็นไปนี้อยู่เบิดมื้อเนาะ
ใส่เบิดมื้อเพราะว่าพายุเข้าค่ะมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องมื้อนี้สิได้นอนเล่นอยู่เรือนล่ะ
<laughs> สิได้นอนวันเด้อพี่น้องอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะถ้าฝนรินเบิดมื้อเนาะ
<laughs> เออ หาซิมพี่น้องเบิ่งเบิ่งแซ่บบ่ห้ามตั๋วเด้อ
<laughs> แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเห็ดระโงก อุ๊ยร้อนเลย
ร้อนแล้วเนาะ <laughs> ค่อยๆกิน <laughs>
สิยำได้บ่ อืม
มีเสียงมีเสียงหมาน้อยฮ้องพร้อมเด้อพี่น้อง แซ่บๆเดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อครับผม ก็สิบ่ได้
ร้อน
เออ ก็สิบ่ได้กิน ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะก็สิจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับผม
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับผม แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับลาพี่ลาน้องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ